สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง YouTube อสังหา อาร์พีเอ็ม มีที่ดินมานำเสนอค่ะ ขายที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา อยู่ในเขตตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ติดถนนทั้ง 3 ด้าน หัวแปลงท้ายแปลงและด้านข้าง หน้ากว้างประมาณ 56 เมตร ลึกประมาณ 159 เมตร ที่ดินเข้าทางซอยนาจอมเทียน 46 แปลงที่ดินยาวทะลุไปถึง ซอยนาจอมเทียน 44 ทางเข้าจะมีศูนย์รถ MG ตั้งอยู่หน้าปากซอย ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ 400 เมตร ห่างจากทะเลประมาณ 478 เมตร ขวามือจะเป็นซอย สามารถเชื่อมต่อกับถนน ซอยนาจอมเทียน 50 หรือสดกูรอมะโลหิต เข้าไปประมาณ 200 เมตร จะมีโรงแรมซันเซ็ทพาร์ครีสอร์ทแอนด์สปาตั้งอยู่ ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย โรงแรมรีสอร์ทอพาร์ตเมนต์ หอพักห้องพักกิจการร้านค้า ที่ดินทำเลดีๆแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม 250 ล้าน ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจนัดดูที่ดินและพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้ที่ 083 987 4552 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ และช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ